สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ พี่น้องที่รักและเคารพทุกคนทุกท่านเนาะ วันนี้ก็มาเจอกับยายจ่อยนะคะยายจ่อยมีบรรยากาศทุ่งนาเนาะซึ่งยายจ่อยห่างหายจาก YouTube ไปนานมาก พี่น้องเอ๋ย <laughs> ซึ่งยายจ่อยก็กลับไปดำเนินชีวิตเนาะอยู่ที่เมืองไทยนะคะ ประมาณ1 ปีเนาะ ปีกว่าแล้วแหละนะ พี่น้อง ซึ่งยายจ่อยไม่ค่อยได้อัพคลิปหรือว่าไปหาพี่น้องเลย ซึ่งห่างหายไปนานมาก แต่ครั้งนี้ยายจ่อยก็นะคิดถึงพี่น้องทุกคนทุกท่านเนาะแล้วก็เป็นอะไรที่แบบ ยายจ่อยกลับไปศึกษางานได้ระยะหนึ่งอะประมาณ1 ปี ซึ่ง ยายจ่อยคิดว่าโอเคเราน่าจะพอทำได้แล้วล่ะ เราก็ คิดกลับมาเขาเรียกอะไร มาอัพคลิปลง YouTube อีกอะไรประมาณอย่างนี้เนาะ <laughs> ซึ่งเมื่อก่อนนี้ยายจ่อยไม่มีเวลาเลยพี่น้องเอ๋ยเนาะต้องขอประทานอภัยนะคะเนาะแล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่ยังแวะเวียนนะคะ มาส่งกำลังใจให้คลิปเก่าๆของยายจ่อยอยู่เนาะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ซึ่งยายจ่อยก็ไม่มีเวลาแล้วก็ไม่มีโอกาสได้ไปหาพี่ๆน้องๆเลยนะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบว่ายายจ่อยชีวิตมันผกผันนะคะยายจ่อยก็จะค่อยๆเล่าไปทีละน้อยทีละน้อยก็แล้วกันเนาะแต่เบื้องต้นแล้วก็คือ ยายจ่อยมีโอกาสที่ไปใช้ชีวิตในเมืองไทยมากกว่าอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ แต่ ยายจ่อยบอกไว้ก่อนเลยว่ายายจ่อยไม่ได้เลิกกับป๊านะคะ ไม่ได้เลิกกับป๊ายัง แต่ก็ชีวิตก็ไม่ได้เป็นมาดามสวิตเหมือนอย่างแต่ก่อนนะคะมาเยี่ยม <laughs> กลับไปเป็นชาวนานะคะ กลับไปเป็นชาวนาแล้วก็มันเป็นอะไรที่แบบยายจ่อยตื่นเต้นมากๆกับชีวิตชาวนาของยายจ่อยเนาะบอกก่อนเลยว่า ยายจ่อยเกิดจากครอบครัวชาวนา แต่ว่าชีวิตยายจ่อยไปเติบโตที่กรุงเทพใช่ไหมคะแล้วก็ไม่ได้ทำนาทำไร่อะไรแบบเป็นกิจลักษณะเนาะพี่น้องแต่ยายจ่อยมีโอกาสกลับไปนะคะ กลับไปศึกษางานการทำนาทำไร่ทำสวนทำอะไรต่างๆ นานา ซึ่งยายจ่อยก็ตื่นเต้นมากๆแหละ เนาะ <laughs> กับการไปเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ ที่เมืองไทยเนาะส่วนใหญ่จะใช้เวลาอยู่ที่เมืองไทยสาเหตุก็คือ ยายจ่อยไม่สามารถเอาหลานนะคะ มาอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ด้วยได้ยายจ่อยก็เลยกลับไปใช้ชีวิตกับหลานที่เมืองไทยโดยที่ป๊านะคะ ก็เห็นด้วยแล้วก็ให้ยายจ่อยกลับไปอยู่กับหลานที่เมืองไทย แล้วก็ ยายจ่อยก็เลยขอโอกาสเนาะขอโอกาสกับป๊าว่ายายจ่อยจะทำนาทำไร่ทำสวนทำอะไรก็แล้วแต่ตามที่แบบยายจ่อยต้องการจะทำอะไรประมาณนี้เนาะแล้วป๊าเขาก็สนับสนุนนะคะ พื้นที่นาของยายจ่อยที่ยายจ่อยมีก็ประมาณ 20 ไร่ เนาะยายจ่อยก็ลงทุนทำศึกษาปีหนึ่งนะคะ ก็ซึ่งว่าเออยายจ่อยก็พอทำได้นะ อะไรประมาณนี้เนาะพี่น้องค่ะเนาะ นี่เลยก็เป็นบรรยากาศนะคะ ทุ่งนาอันนี้ทุ่งนาของยายจ่อยที่ยายจ่อยเกี่ยวไปแล้วนะคะ 20 ไร่ยายจ่อยสามารถทำได้ 18 ตันเนาะแล้วยายจ่อยก็ตัดนะคะ ตัดตอเก่านะ ไม่ได้ทำใหม่เนาะตัดตอเก่าแล้วข้าวมันก็ขึ้นประมาณนี้ยายจ่อยก็เลยเอาชุดนี้อีกรอบหนึ่งอะไรประมาณนั้นเพื่อที่จะลดต้นทุนเนาะต้นทุนของยายจ่อยอะไรประมาณนี้ ก็ค่อยๆศึกษาไปนะคะ พี่น้องก็เลยเป็นอะไรที่แบบ ไม่ค่อยมีเวลาไปหาพี่ๆน้องๆไม่มีเวลาเลยที่จะไป เยี่ยมพี่ๆน้องๆแต่ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่น้องที่ยังแวะเวียนเข้ามาถามไถ่แต่ยายจ่อยก็ไม่ได้ตอบคอมเมนต์ต้องขออภัยไว้ณที่นี้เลยนะคะ เอาไว้ยายจ่อยจะมาอัปเดตให้พี่น้องได้ชมกันต่อเนื่องต่อเนื่องไป แต่ว่าคงจะไม่บ่อยแล้วก็ เพราะว่ายายจ่อยเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาแล้วก็เกรงใจเพื่อนๆเนาะที่ไม่ได้ติดต่อกันเลยอะไรประมาณนี้ เพราะว่างานของยายจ่อยเนี่ยมันอยู่ในหัวอยู่ตลอดเวลา เพราะว่ายายจ่อยไม่ได้ทำงานแค่อย่างเดียวนะคะ ไม่ได้ทำนาอย่างเดียวยายจ่อยทำ ฟาร์มเห็ดนางฟ้านะคะ แล้วตอนนี้ก็ทำโครงการคาเฟ่เนาะบ้านนาคาเฟ่ของยายจ่อยนะคะ ก็คือมันเริ่มหลายๆโครงการแล้วก็หลักๆเลยคือทำนาเราก็ต้องดูแลเนาะอะไรต่างๆนานาคือมันเยอะมาก <laughs> 1 ปีมันเป็นอะไรที่ เกิดขึ้นเยอะมากสำหรับยายจ่อยเนาะแต่ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะ เอาไว้ติดตามกันต่อๆไปเนาะว่ายายจ่อยมาดามสวิตเนี่ยจะกลับไปทำนาแล้วผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างเนาะเราติดตามติดต่อกันต่อไปนะคะ พี่น้องเนาะก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม แล้วก็ ให้การสนับสนุนนะคะ ขอบคุณขอบคุณมากจริงๆนะคะ แต่ก็จะพยายามอัพคลิปลงเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พี่น้องเดี๋ยวเอาไว้ยายจ่อยมีอะไรคืบหน้าจะมาอัปเดตให้ได้ชมกันต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ